เกิดเหตุเพลิงไหม้ในเขตเทศบาลนครแม่สอดสองแห่งได้รับความเสียหายไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คณะศรัทธาร่วมกับคณะสงฆ์วัดมณีไพรสนจัดงานส่งเสริมประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมอาเซียนไทยเมียนมา เทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมประกวดอาหารพื้นเมืองในงานประเพณีเทศกาลมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะสำหรับข่าวแรกของวันนี้ค่ะเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมประกวดอาหารพื้นเมืองในงานประเพณีเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ที่บริเวณลานหน้าสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมประกวดอาหารพื้นเมืองในงานประเพณีเทศกาลมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมและนายชาตรีสุขารมปลัดเทศบาลนครแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานและมีรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลรองปลัดเทศบาลผู้อำนวยการฝ่ายกองงานพร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาลและประธานชุมชนนำชาวชุมชน ยี่สิบ ชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า ห้าร้อย คนสืบเนื่องจากในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์เดือนเมษายนของทุกปีทางเทศบาลนครแม่สอดจะมีการจัดกิจกรรมประกวดอาหารพื้นเมือง ซึ่งในปีนี้ได้มีการกำหนดให้อาหารพื้นเมืองประเภทแกงอ่อมหมูและยำมะม่วงเป็นอาหารประกวดและการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามเพื่อเผยแพร่กรรมวิธีและศิลปะการประกอบอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือเพื่อให้ชาวชุมชนได้มีกิจกรรมร่วมกันเกิดความรักความสามัคคีต่อกันเพื่อให้ชาวชุมชนเกิดความสนุกสนานตามวิถีประเพณีท้องถิ่นและเพื่อให้ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมร่วมกันทั้งยังเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนต่อไปโดยผลการประกวดอาหารพื้นเมืองในครั้งนี้ชุมชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคือชุมชนชุมพลพัฒนาส่วนรองชนะเลิศคือชุมชนบ้านเหนือสามัคคีและชุมชนตาลเดี่ยว
รางวัลชมเชยชุมชนต่อไป รางวัลชมเชยชุมชนต่อไปครับ รางวัลชมเชยชุมชนต่อไป รางวัลชมเชยชุมชนต่อไปครับได้แก่ รางวัลชมเชยชุมชนต่อไปครับ ครับได้แก่ชุมชน
อินทรคิ ชุมชนสักทองค่ะ
รางวัลชมเชยชุมชนต่อไปครับ ในการประกวดอาหารพื้นเมือง เทศบาลนครแม่สอดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้แก่
ชุมชน ชุมพลพัฒนา
วันแรกของการรณรงค์ช่วงเข้มข้นค่ะ จังหวัดตากเกิดอุบัติเหตุเจ็ดครั้ง แต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตว์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมผลการดำเนินงาน ศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ในรอบของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ซึ่งเป็นวันแรกของช่วงที่ควบคุมเข้มข้น สรุปผลดำเนินงานได้ดังนี้ เกิดอุบัติเหตุจำนวน เจ็ด ครั้ง ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตาก สอง ครั้ง อำเภอแม่สอด สอง ครั้ง อำเภออุ้มผาง หนึ่ง ครั้ง และอำเภอท่าสองยาง หนึ่ง ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด เจ็ด ราย เป็นชาย สี่ ราย และหญิง สาม ราย ทั้งนี้ศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดตาก ได้เพิ่มความถี่ในการรณรงค์ตามมาตรการหลัก พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ให้ตระหนักถึงความปลอดภัย ซึ่งจะส่งผลให้ศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดตาก บรรลุเป้าหมายในการทำให้ประชาชนเดินทางปลอดภัย และลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้เหลือน้อยลงที่สุด
เกิดเหตุเพลิงไหม้ในเขตเทศบาลนครแม่สอดสองแห่งค่ะ ได้รับความเสียหาย ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด รับแจ้งขอความช่วยเหลือเหตุเพลิงไหม้กุฏิพระที่บริเวณด้านในวัดดอนแก้ว เขตเทศบาลนครแม่สอด จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิง หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดเข้าช่วยสกัดไฟที่โหมไหม้กุฏิพระ ซึ่งเป็นกุฏิไม้สักทั้งหลัง แต่เนื่องจากอากาศที่ร้อนมีลมแรง ทำให้เพลิงไหม้รุกรามอย่างรุนแรง ทำให้กุฏิพระเสียหายทั้งหลัง สาเหตุเกิดจากพระภิกษุสงฆ์ได้จุดธูปเทียนทิ้งไว้ก่อนที่จะออกไปบิณฑบาตในช่วงเช้ามืด และลืมดับเทียนจึงอาจเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ได้ และในขณะที่เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาก็ได้มีเหตุเพลิงไหม้ลุกลามที่ร้านจำหน่ายสินค้ามือสองจากประเทศญี่ปุ่น ชื่อร้านนวลชวี ซอยบ้านทุ่ง เขตเทศบาลนครแม่สอดเช่นกัน โดยไฟได้ลุกลามกองสินค้ามือสองประกอบด้วยเสื้อผ้ามือสอง เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถดับเพลิงของเทศบาลนครแม่สอด จึงช่วยกันสกัด และสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ก่อนจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่กลางเมืองเขตเทศบาลนครแม่สอดจากรายงานทั้งสองเหตุการณ์ยังไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้ที่เสียชีวิตค่ะ หากท่านพบเห็นเหตุเพลิงไหม้สามารถติดต่อแจ้งเหตุได้ที่สายด่วน หนึ่งเก้าเก้า และหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง สอง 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 ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สถานีตำรวจภูธรแม่สอดค่ะ ตั้งจุดบริการประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วง เจ็ด วันอันตรายค่ะ
ที่ทำการป้อมตำรวจ สี่ศูนย์สี่ สายตรวจตำบลแม่ปะ พันตำรวจตรีประจำสนโตแจ้ง สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สอด และร้อยตำรวจตรีวิ่งหม่องวิชัย หัวหน้าหน่วยบริการประชาชนตู้ สี่ศูนย์สาม พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เปิดจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน และคุมเข้ม เจ็ด วันอันตรายตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือไปท่องเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆ เนื่องจากเป็นวันหยุดติดต่อกันหลายวัน และในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรแม่สอด มีถนนหลายสายเป็นเส้นทางที่ประชาชนใช้สัญจรผ่านไปผ่านมาเป็นจำนวนมาก ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกติ โดยมีหน่วยงานจากฝ่ายต่างๆร่วมกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจร แจกน้ำดื่ม ผ้าเย็น เครื่องดื่ม บำรุงกำลัง ให้กับบรรดาผู้ใช้รถใช้ถนนที่ผ่านเส้นทางนี้ ทั้งขาเข้าและขาออก ซึ่งจุดบริการประชาชนเปิดให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนมีความอุ่นใจ ในความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของตนเองในเทศกาลสงกรานต์
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวดค่ะ จัดประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ในวันผู้สูงอายุเทศกาลมหาสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวดจัดประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์และวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด โดยมีนายชัยวุฒิบรรณวัฒน์ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเดินทางมาเป็นประธาน และนายพนมแสนแปง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวดเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีเจ้าหน้าที่พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวด และประชาชนเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้กว่า สองร้อย คน ประเพณีสงกรานต์หรือประเพณีทำบุญรับปีใหม่ เป็นประเพณีปีใหม่ไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ซึ่งมีกำหนดการส่งน้ำพระพุทธรูปกับปูชนียสถานที่สำคัญของท้องถิ่น มีขบวนแห่สงกรานต์ การปล่อยนก ปล่อยปลา และที่สำคัญคือการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ โดยถือกันว่าเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ถือเป็นจารีตประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ที่ต้องร่วมกันอนุรักษ์ ดูแลรักษาเอกลักษณ์ของชาติไทยสืบไป องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวด จึงได้ตระหนักถึงภารกิจ รับผิดชอบในด้านการส่งเสริมจารีตประเพณี จึงได้มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมฟื้นฟู และอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี ให้มีการสืบทอดต่อไป
องค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งเสริมการท่องเที่ยวชายแดน รองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายประสงค์ล่าอ่อน นายอำเภอพบพระ เป็นประธานเปิดโครงการอนุรักษ์สืบสานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ จุดผ่อนปรนชายแดนไทยเมียนมา บ้านวาเล่หมู่ที่สาม ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีร้อยโทเฉลิมบุญพรวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้กว่า สี่ร้อย คน โดยการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ และเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทย ให้คงอยู่ตลอดไป เพื่อความสัมพันธไมตรีชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน รองรับการเติบโตเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตากต่อไป
คณะศรัทธาร่วมกับคณะสงฆ์วัดมณีไพรสนค่ะ จัดงานส่งเสริมประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมอาเซียน ไทยเมียนมาค่ะ
ที่ลานบุญวัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอด ดอกเตอร์เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานเปิดงานส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ สืบสานวัฒนธรรมอาเซียนไทยเมียนมา โดยมีนางสาวปรีดาปวงละคร ประธานชุมชนมณีไพศาลเป็นผู้กล่าวรายงาน ด้วยความร่วมมือร่วมใจของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก สภาวัฒนธรรมอำเภอแม่สอด สภาวัฒนธรรมตำบลแม่สอด คณะศรัทธาวัดมณีไพรสนและประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมอาเซียนไทยเมียนมา โดยจัดกิจกรรมขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีระหว่างประชาชนไทยและชาวเมียนมา เพื่อช่วยกันรักษาไว้ซึ่งมรดกวัฒนธรรมอาเซียน โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีส่งน้ำพระพุทธรูป พิธีส่งน้ำพระธาตุสิบสองราศี และเจ้าพ่อพะวอ พิธีถวายสังฆทาน ตาลตุงประจำราศีเกิด จุดเทียนสะเดาะเคราะห์ การแสดงดนตรีพื้นบ้าน สล้อ ซอซึง การสาธิตการทำอาหารพื้นบ้าน การประกวดก่อเจดีย์ทราย และพิธีทำบุญตักบาตร ถวายทาน และพิธีส่งน้ำพระสงฆ์ โดยในปีนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันก่อเจดีย์ทรายทั้งหมด สิบเก้า ทีม มีทั้งประเภทครอบครัว ประเภทเยาวชน และประเภทบุคคลทั่วไป ประเพณีก่อเจดีย์ทรายเป็นประเพณีสำคัญประเพณีหนึ่งในช่วงเทศกาลของชาวไทย ประเพณีนี้มีที่มาจากหลักฐานในพระไตรปิฎกที่กล่าวพรรณนาถึงอานิสงส์ที่พระโพธิสัตว์ก่อพระเจดีย์ทรายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในประเทศไทยนั้น ประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งที่มีที่มาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาโดยตรงโดยคนไทยผูกโยงประเพณีนี้เข้ากับคติความเชื่อในเรื่องของเวรกรรมในพระพุทธศาสนา มีการก่อพระเจดีย์ทรายถวายวัด เพื่อนำเศษดินทรายที่ติดเท้าออกจากวัดไปมาคืนวัดในรูปพระเจดีย์ทราย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาให้เป็นกุศลอานิสงส์และนอกจากประเพณีเพื่อเป็นการบูชาแล้ว ยังเป็นกุศโลบายของคนในอดีตที่มีการรวมตัวของคนในชุมชนเพื่อร่วมกันจัดประเพณีรื่นเริง เป็นการสังสรรค์สร้างความสามัคคีของคนในชุมชนด้วย ปัจจุบันประเพณีนี้พบเพียงในประเทศไทยและประเทศลาวเท่านั้น โดยการจัดในช่วงเทศกาลสำคัญ เป็นการเฉลิมฉลองเปลี่ยนศักราช เช่นวันตรุษและวันสงกรานต์เป็นต้น โดยในบางหมู่บ้านอาจเป็นประเพณีบุญคูณลาน บุญข้าวขวัญ ก่อเจดีย์ข้าวถวายเป็นพุทธบูชา ก็อาจนับว่าเป็นประเพณีก่อเจดีย์ทรายได้เช่นเดียวกัน เพราะไม่ได้สร้างเป็นพุทธศาสนสถานถาวรวัตถุใหญ่โต แต่เป็นเพียงเจดีย์ชั่วคราว เพื่อมุ่งถวายเป็นพุทธบูชาในประเพณีหนึ่งๆเท่านั้น
ไทยอาเซียน ไทยเมียนมาฉบับนี้ครับ เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนครแม่สอด
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังตุ่มเทียนที่ต่อสองคนดังตุ่มเทียนที่ต่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อหวังพรจากบุญหลวงพ่อบนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันจะไหมฝันรถไต่ถังหยอกเย้าไปที่ช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันที่นาทีข้างทางเจาะ รวมมีทำไมแอบฟังลูกทุ่งวงดังดูหนังขายยา ครั้งหนึ่ง ครั้งครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอกับเซียมซี เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันแค่ไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าปฏิชาสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำจีนข้างทางเจาะรวมเป็นต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งวงดังดูหนังขายยา ครั้ง หนึ่ง ครั้งครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาถามข่าวเธอจากเซียมซี
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวในช่วงต่อไปได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และรับชมย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ เมาไม่ขับนะคะ สวัสดีค่ะ